มารอนะรอรอ เขามาเอาปะเขาดิมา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 สเปซสเปซสเปซนะครับสเปซอยู่หลังผมหมดอยู่หลังผมหมดอยู่หลังผมให้หมดอยู่หลังผมให้หมดอยู่หลังผมให้หมดที่เป็น DPS อะที่เป็น DPS อยู่หลังผมหมด
เลย23
อ่ะโอเครอครับรอรอรอ รอครับ รอสเปซนะสเปซนะสเปซนะ สเปซนะผมจะ cap shallow นะจะ cap shallow นะจะ cap shallow ทาง east นะจะ cap shallow ทาง east ใน5 4 3 2 1 shallow ครับตรงหินตรงหินสองตัวครับตรงหินสองตัวตรงหินสองตัวรับแล้วออกครับรับแล้วออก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 ออกออก west ครับออก west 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 ครับออก west ออก west ไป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 
ที่ท้าย
ตายนะครับ
ออก west ไปออก west ไปโอเคครับโอเครอนะรอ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 
เฟกเฟก
โอเครับเพื่อนก่อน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 
เขาเก็บแล้วนะ
ออกออกนอกครับออก north ออก north ออก north ขยับเร็วหน่อยครับ step up ขึ้นมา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 เดี๋ยวจะ cap ทาง north east step up ขึ้นมาจะ cap north east จะ cap north east 5 4 3 2 1 shallow ครับข้างในครับสองตัวสามตัวสองตัวสองตัวสวยครับแล้วกลับ north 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 กลับ north ครับกลับ north ครับกลับ north กลับ north ครับกลับ north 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 ครับกลับ north กลับ north กลับ north โอเคกลับ north heal up heal up ขึ้นมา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 เดี๋ยวขึ้นมาระวังครับระวังระวังระวังเขาจะรวบนะระวังจะรวบนะเดี๋ยวผมจะเกียรติทางเสานะจะเกียรติทางเสานะรอนะ
ที่บอกมีเกียรติผมแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวจะเกียรติทางเสาจะเกียรติทางเสาเอ้ยผมจะเกียรติ shallow ทาง east นะเจเกียรติ shallow ทาง east ใน5 4 3 2 1 east ครับ east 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 สามตัวครับสามตัวสามตัวได้ครับได้ได้ได้แล้วกลับ north ครับกลับ north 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 ครับกลับ north กลับ north ระวังครับระวังระวัง Q Q Q W Q W ทาง west ไป Q W ทาง west Q W ทาง west Q W ทาง west เอาเขาออกไปเอาเขาออกไป Q W ทาง west เราเขาออกไปเอาเขาออกไปกลับ north แล้วขึ้น north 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 โอเคครับพีออฟขึ้นมา
ล่างเขามองนะล่างเขามองนะ
heal up ขึ้นมาครับ heal up ขึ้นมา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 รอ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  heal up ขึ้นมา step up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  ขึ้นมา step up ขึ้นมามองนะครับมองมองมองทาง north east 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 จะ cap นะจะ cap deep นะจะ cap deep ใน5 4 3 2 1
โอ้โหถึงจี
ไอ้เหี้ยหลุดหมดเลยได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้ครับวิ่งนี่ครับวิ่งโอเคกลับขึ้น north แล้วกลับขึ้น north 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 ครับกลับขึ้น north กลับขึ้น north กลับขึ้น north ครับกลับขึ้น north เลย heal up ไปได้ครับกลับขึ้น north เลย heal up ไปได้ heal up ไปได้ heal up ไปได้กลับขึ้น north ครับกลับขึ้น north กลับขึ้น north ตอนนี้เขาตีตีซ้ายตีขวาเราเลยกลับ